บางครั้งการแหกกฎ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะคะ เหมือนใบนี้ค่ะ สีขาว ธีม Alice in Wonderland Queen of Heart นี่ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามีจะมีสามชิ้นนะคะ เพราะว่ามีกล่องเต็มไปหมดเลยที่ต้อง unboxing นะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจริงๆอ่ะได้มาตั้งแต่ เมื่อสองเดือนที่แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แกะเลยนะ แน่นอนวันนี้ใส่เสื้อ Dior Product วันนี้ที่เราจะ unbox ก็ต้องเป็น Dior ค่ะ อ่า ชิ้นแรกนะคะ ตรงนี้เพิ่งออกมาจากกล่องเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ยังไม่ได้แกะ <laughs> มาแกะพร้อมๆกันเลยค่ะ แบบนี้เดี๋ยวมาดูว่ามันคืออะไร ฮะ รองเท้าไม่ใช่ ไม่ใช่รองเท้าแน่นอน รีซิต เราจะเก็บไว้ข้างๆนี้แล้ว อ่ะ ตอนนี้เป็นกล่องแบบนี้ ให้ทายว่าเป็นอะไรเอ่ย เราจะค่อยๆปลดมันออกนะคะ นี่เปิดพร้อมๆกันเลยนะ จะบอก คือแบบว่ายังไม่ได้แกะเลย จะได้ดั่งใจหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบ อ่า ข้างในก็จะมีแบบนี้นะคะ ข้างบนนี้ อ่า เดี๋ยวข้างบน เอาวางวางไว้ข้างๆก่อน เพราะว่ามาดูตัวเอกของเรานะคะ นี่ก็คือเป็น มันจะเป็นกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋า มาดูนะคะ กระเป๋าใบนี้ค่ะ จริงๆแล้วอะ คือแพมได้ไซส์ small มา ณ ตอนนั้นที่ซื้อไซส์ small เนี่ย เขามีแต่ small กับ large ถ้าจำไม่ผิดก็คือ อ่า Caro Bag รอบที่แล้วที่ที่ได้ทำไปทำคลิปไปนะคะ อ่า ใบนั้นเป็นสีดำ Caro Bag อ่า ไซส์ small อันนี้เป็น Caro Bag ไซส์ medium ค่ะ คือหลังจากที่ซื้อใบนั้นไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ใบนี้ก็ออกมาค่ะ <laughs> สีขาวค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ สีขาวเรา break the rule ไปแล้วนะคะ แต่คือจริงๆแล้วรุ่นนี้เขาทำมาสีสีแดงนะ มีสีแดง สีดำ สีขาว สีแดงสวยมาก เขาบอก แต่ว่าไม่รู้ดิ เราว่าสีขาวแล้วบัคโก้ ทองกับแดงอย่างเงี้ย มันสวยอะ่ะ ก็เลย อ่ะ ขอแหกกฎนิดนึงนะคะ ก็เป็นใบนี้ค่ะ สีขาวเป็น Caro Bag นะคะ เป็น Caro Flap Bag อ่าสีขาวหนังเป็นหนังอ่าลูกวัว ลูกวัวตัวน้อย หนังลูกวัวแบบเล็กอะ่ะที่น่าคือมันนุ่มมาก อ่ะ มันนุ่มแน่นอนนะคะ เป็นไซส์ medium นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยววัดให้ดูว่ามันขนาดเท่าไหร่ ถ้าวัดตามเซนติเมตรอ่าน่าจะประมาณอยู่ที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ก็ใหญ่กว่า <laughs> Birkin ยี่สิบห้ามานิดนึง <laughs> แล้วก็นี่นะคะข้างหลังนะคะ นี่เป็นหนังอ่ะ เดี๋ยวเรามาดู pattern นะคะ ดูสิคะ เป็นเป็น heart motif ก็คือเป็น connect ที่เขาจะทำ quilt แบบนี้ เป็น quilt แต่ว่าเมื่อก่อนมันจะเป็น diamond shape ใช่ไหม แต่อันเนี้ยเป็น heart shape ซึ่งเป็นช่วง season ที่เขาใช้อ่าเป็นธีมของ Alice in Wonderland นะคะ เป็นเป็นธีมของ Alice in Wonderland อ่าอันนี้เป็น Queen of Hearts ก็คือเขาก็จะมีเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบมีเสื้อผ้ามีกระเป๋ามีอะไรที่เป็น pattern แบบเป็นธีมของ Alice in Wonderland นะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็น part หนึ่งของธีมเหมือนกัน เพราะว่ามันมี heart มาด้วยเห็นไหมคะอืมแล้วสีแดงอ่าสีแดง สีแดงเนี่ยอ่าคุณคริสเตียนดิออร์เขาบอกว่ามันเป็น color of life ก็คือเป็นสีของชีวิตอืมประมาณนั้น แล้วก็โซ่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความพิเศษตรงที่เขาจะเป็นทองแล้วก็สีแดงสสลับกัน ถ้าจริงๆ ตอนแรกเราทำก็แบบ เฮ้ยทำไมมันมาออกตอนนี้ทั้งๆที่มันเป็นกลางปี แล้วทำไมถึงแบบจริง ๆ มันน่าจะออกช่วงแบบวาเลนทงวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าอย่างที่บอกคือเขาเขามาในธีมของ Alice in Wonderland เป็นอ่า Queen of Hearts ก็คล้ายๆกันกับสีดำที่เคยรีวิวมานะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือ quilt เป็นรูปหัวใจนะคะ เป็น heart shape heart motif อ่าข้างหน้าก็เป็น buckle แบบนี้นะคะ เป็นเลียนแบบ military style ที่เขาบอกมาประมาณนั้น ก็นี่คือล็อก นี่คือเปิด เปิดมาดูดีกว่า ข้างในเป็นยังไง ข้างในก็สะอาดสะอ้านนะคะ เป็นสีขาวไม่รู้ว่าจะทนไปนานแค่ไหนถ้าแบบใช้นะ เออ อ่า แล้วก็ นี่ก็เป็นสายนะคะ สายที่มาด้วย ก็เป็นสายแบบนี้นะคะ เป็น เป็นสายถอดได้นะคะ ถอดได้ แล้วก็เนี่ยเป็น เอ่อทองสลับแดง อ่า เดี๋ยวถอดได้ <laughs> เออ เดี๋ยวมาดูจำได้ไหมว่าที่เราต้องแบบพยายามกันสุดฤทธิ์ อ่า เจอแล้วจ้า อยู่ตรงนี้นะคะ อือฮึ ก็ ถอดแล้ว เย้ เห็นไหมถอดง่ายๆ พอรู้ว่าถอดยังไงมันก็ถอดง่าย อ่ะ นี่นะจ๊ะ แล้วก็ เก็บเข้าไป อือฮึ ข้างในนะคะ อันนี้เป็นสายเป็น cross body ได้ หรือไม่ก็เป็น shoulder strap อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น shoulder strap แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลื่อนลงมา มันนี้ก็จะเป็น เป็น cross body นะคะ อ่า ข้างใน อ่า มาดูข้างในดีกว่า ข้างในเป็นแบบนี้ ใหญ่โตโอโถงมากค่ะ แล้วก็มีซิปนะคะ มีซิปอยู่ข้างใน เป็น pocket ที่มีซิปอยู่ข้างใน อ่า โอ้ ในนี้เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆเป็น เป็น อ่า certificate ด้วยนะคะ ก็มีอยู่ในนี้ เอาออกมาก่อน ข้างในเป็น pocket เล็กๆ อ่า เป็นซิป แล้วก็มี pocket อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนว่า um, Christian Dior made in Italy นะคะ อันนี้ made in Italy นะ แล้วก็ข้างหน้านี่ก็จะเป็น pocket เปิด นะคะ ไม่มีซิป แต่ก็สามารถใส่อะไรเข้าไปได้ แล้วช่องตรงกลางก็ใหญ่โตโอโถงค่ะ ใส่ของได้เยอะมากนะจ๊ะ สำหรับ medium size แล้วก็มีความ flexible นะ flexible แล้วก็เวลาปิดก็ โอ้ย อย่างนี้เลยจ้ะ แล้วก็ปิด ข้างหลังนะคะ ก็สไตล์เดียวกันกับอ่า Caro โดยทั่วไปที่ข้างหลังจะมีอันนี้อีกแล้วนะคะ thirty Montage and ถ้าคลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วว่านี่คือ address ของ ของ location ที่ที่ Paris นะคะ อ่าเป็นชื่อชื่อถนนอ่าชื่อ address กับชื่อถนนนะคะ อ่าก็จะเป็น pocket แบบนี้ซึ่งแน่นอนเราว่าเราจินตนาการแล้วเราจะเอาโทรศัพท์เสียบเข้าไปตรงนี้แน่ๆ ก็ดีแพมชอบที่จะมีกระเป๋า pocket ข้างหลังแบบนี้นะ เพราะว่า อ่ามันเอาของเสียบเข้าไปได้ง่ายแบบคือเหมือนเหมือนเสียบเข้าไปแล้วก็ดึงออกง่ายใช้สบายใช้สะดวกนะคะ ก็ overall เราว่าไซส์มันคือไซส์มันจะใหญ่กว่าไอ้ตัวเล็กวันรอบที่แล้วมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเออ คือมันจะคล้ายๆกันกับไอ้ตัว flap bag ของ Chanel นะ สไตล์เดียวกัน อารมณ์เดียวกันเลย เออ อารมณ์เดียวกัน อ่า หนังนี้จะนุ่มกว่า แต่ว่าข้างล่าง ข้างล่างนะคะ ไม่มีตัว น็อตที่อย่างอย่างยี่ห้ออื่นเขาจะมีไอตัว stand ตรงนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรอะตัว stand ปะอ่ะที่มันจะเป็น เป็นอะไรแบบว่าถ้าเป็นทองก็ตรงนี้ก็จะเป็นทองเป็นน็อตเอาไว้ stand เพื่อป้องกัน ป้องกันไอตัวเนี้ย protect มัน เพราะว่าเวลาวางกับพื้นอะไรเงี้ย เวลาวางกับพื้น มันก็จะเป็นขาวางให้อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ไม่มีนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้น ความ durable ความทนทานในการใช้เราว่า ไม่ค่อย practical เท่าไหร่ ก็จะใช้สำหรับแบบว่ามันมันไม่ใช่กระเป๋าแบบ แบบใช้ประจำทุกวันอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องดูแลรักษากันนิดนึงนะคะ เวลาวางก็หาที่วางดีๆ แบบว่าวางบนโต๊ะวางอะไรเงี้ย ก็คือเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเปื้อนแล้วอะทำความสะอาดยากนะ เออ ก็แต่สวย อ่ะแต่สวยเราชอบแบบไอ้ตัว อ่า quilt ที่เป็นรูปหัวใจแบบนี้นะคะ คือเขาจะทำรุ่นนี้นะเป็น Carol แล้วก็มีรุ่นอ่า Lady Dior ด้วยสวยเหมือนกันนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง item อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าอะไรมีอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมที่อยู่ในกล่องที่มาด้วย เพราะว่าอันเนี้ยซื้อมาละเป็นกระเป๋านะคะอ่า เสร็จแล้ว เราชอบตัวนี้ มันจะเป็น เป็นสายสะพายค่ะ สายสะพายที่เข้าธีมกันกับสีแดงเห็นไหม มันจะเป็นสายสะพาย Dior นี่นี่นี่ เนี่ยอย่างเงี้ย อ่ะฮะ ก็ เอามาใช้ได้ <laughs> คือมันสวยนะ จะบอกว่าเธอคือถ้าใช้แล้วอะเอามาใส่ตรงเนี้ย มันก็จะดูแบบว่า ดูเป็น ลุยๆขึ้นมาอีกนิดนึง อีกระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหนัง made แล้วก็ made in Italy นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็ซื้ออันนี้ซื้อแยกค่ะ ซื้อแยก อ่า นั่นแหละโรคจิต <laughs> คือมันไปมันมันขาดกันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะมันเป็นสีแดงเห็นไหมกระเป๋าก็แบบ โอ้ ดูดูคุณดูขาคุณขาคุณดูค่ะว่ามันไปกันได้เหมาะสมแค่ไหนนะคะนะ ก็ ก็เลยจัดไปด้วยกันนะคะ อันนี้ อันนี้สองเรียกว่าสองชิ้นแล้วกัน ต่อมา อีกสองชิ้นที่อยู่ตรงนี้คืออะไรใช่ไหมคะ เรามาดูกันเถอะ มันคือเสื้อค่ะ มันคือเสื้อสเวตเตอร์ของ Dior น่ารักไหมอ่ะ มันน่ารักมากมากเลย ข้างหน้าไม่ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าดูข้างหลัง เจ้าโดเจ้า door number eight lucky number นะใช่ไหมเลขแปดเนี่ยสำหรับ Asian ของเราเลข lucky number ค่ะ อันนี้ made in Italy ค่ะ ก็เป็น Dior Paris นะคะ Dior Paris made in Italy อ่าอันนี้น่าจะทำจาก lamb นะ เดี๋ยวกันวูป่ะ เดี๋ยวขอดูว่าตัวนี้ทำจากอะไรนะคะตัวนี้จะเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วูแน่นอนขนเหมือนแกะอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นเป็นวูก็คือทำจากขนแกะนะคะ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โพลีอามินก็น่าจะเป็นโพลีเอสเตอร์ประมาณนั้นนะ ก็น่ารักมาก ๆ ค่ะ จบไปนะจ๊ะอ่าต่อมามีอีกหนึ่งชิ้นชิ้นสุดท้ายที่ที่แบบออเดอร์มาพร้อม ๆ กันเนี่ยแหละ อ่า มาแบบนี้ อุ๊ย มีของฝากมาด้วย อันนี้คือเขาให้มาเป็น complimentary นะคะ เป็นโน้ตบุ๊กอ่าก็ให้มาเป็น complimentary มากับกล่องนี้ เออ มากับไอใช่ มากับตัวนี้ก็ให้มาเป็นของขวัญนะคะ อ่า โน้ตบุ๊กค่ะ อ่า วางไป เสร็จไปนะ มันก็มีมากับถุง garment อ่า ก็ต้องเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรสักอย่างแน่นอนนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็จะเป็นถุง เป็นถุงแบบนี้ เป็นถุง garment แบบนี้นะคะ อ่า สั้นๆแบบนี้ไม่ใช่ชุดนะคะ เป็นกระโปรงค่ะทุกคน เป็นกระโปรงนะคะ อ่า เดี๋ยวมันจะมีรูตรงนี้ อ่ะ เสร็จแล้วก็ดึงมันออกมา มัน มัน มันเก๋ตรงเนี้ยดูดิ คือมันจะมีซอกตรงนี้ใช่ไหม แล้วพอไอเนี้ยห้อยอ่ะ มันก็จะได้ไม่ต้องโชว์ความห้อย เขาก็แบบให้เอาสอดข้างใต้นะคะ สอดข้างใต้ขึ้นมา น่ะน่ะ เสร็จแล้วก็มันจะมีตัวฮุกอยู่ อ่ะ แล้วก็จะมีตัวฮุกตรงนี้ แล้วก็ฮุกเข้าไป แล้วเสร็จแล้วเราก็จะถือได้ แต่ว่าตัว Dior เนี่ยก็จะคอยคลุมความไม่เรียบร้อยอยู่ เออ เขาดีไซน์เก๋อะไม่รู้ดิ เรา เรา เราชอบแบบ garment ของเขาอย่างเงี้ย เห็นปะเออ มันก็แบบหิ้วไปไหนได้ <laughs> ไม่ เราจะไม่หิ้วไปไหน <laughs> อ่ะ โอเค มาดูกันนะคะว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะจ๊ะ ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือ จะเป็นธีมของ Alice in Wonderland นะคะ ก็จะเป็นสีสันแบบอย่างนี้ สีดำ สีขาว สีแดง สีทอง อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ได้กระโปรงมาตัวหนึ่งนะจ๊ะ เป็นกระโปรงตัวนี้จ้า น่ารักไหม โอ้โห คือ คือมันมีที่มาที่ไปก็คือว่า จริงๆก็ไม่มีไม่ได้มีอะไรมากมาย เพราะว่า อ่า เอส เอ ที่รู้จักกันเนี่ย เขาก็แบบ อุ๊ย you ฉันเห็น ฉันมีกระโปรงตัวหนึ่งเห็นแล้วแบบนึกถึง you เลย เพราะว่า you เพิ่งซื้อกระเป๋าใบนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบว่ามันมาเข้าธีมพอดีนะ เป็นสีแดง แล้วก็ดู pocket เป็นหัวใจเห็นไหมอะไรเงี้ย มันต้องแบบเหมาะกันแน่ๆเลย แล้วเห็นแล้วก็แบบนะ แบบสั้นๆเล็กๆ <laughs> ประมาณนั้น เขาก็แบบ เฮ้ย you สนใจไหมอะไรเงี้ย เราเห็นปุ๊บเราก็แบบ <gasps> เฮ้ย มันน่ารักมาก น่ารักอะ่ะ คือมันจะบานๆ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็แบบ เออ ได้ใจ น่ารักมากค่ะ อันนี้เป็นกระโปรงหัวใจเป็น pocket สองข้างนะคะ โอเค วันนี้ก็แบบว่าเอามา unbox กันหวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันนะ ไม่รู้เหมือนกัน หวังว่า หวังว่า <laughs> มีอะไรก็แบบคอมเมนต์มานะคะ มีคำถามอะไรก็บอกมาได้ หรือว่าอ่าอ่าอยากจะแนะนำอะไร อยากให้ทำไปช็อปอะไรมาให้ดู ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสได้ไปช็อปตรงนั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปมาให้ดูนะคะอ่ายังไงแล้วถ้าใครชอบอะไรประมาณนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แพมด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อาจะได้ไม่พลาดสิ่งบ้าๆบอๆแบบนี้ <laughs> จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ อ่ะโอเค ที่แพมจะเอามาให้ทุกคนดูนะคะ ก็อันนี้ก็จะมากับ อ่าไม้แขวนนะคะ Dior น่ารักมากนะจ๊ะ ประมาณนี้ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ามีมีพลีทนิดนึงหนึ่งสองตรงนี้ รด <laughs> น่ารักค่ะ ตอนนี้ก็จบละ ไม่มีอะไรให้โชว์ละ <laughs> unbox ไปหมดแล้วเฮ้ยจริงๆเสื้อตัวนี้ใส่กับกระโปรงก็สวยนะเห็นปะดูดูดูอ่ะก็จะมีเสื้อตัวนี้นะคะ แล้วก็กระโปรงสีแดงตัวนี้นะคะ ก็นอกนั้นก็ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็จบแล้วจ้า บ๊ายบาย